ยาวต่อมาเลยจ้ามื้อนี้ทางวัด
ก็เดี๋ยวเศร้าอยู่
นี่ไง
กอแก้วยานนาวา
อยู่หลังหันยางเฮี้ยนกับว่าไร
เพิ่นมีมหรสพสมโภช
ยอมไปไหนเหยียบได้ขี่สร้าง
แล้วกูเมาสิตายละผู้หนึ่งยังสิเก็บไปบูชาอยู่เฮียนอยู่ว่าบ่เคยพ่อขี่สร้างพะนะ
คณะ เดือนเพ็ญอำนวยพรจ้าเพื่อนกับเบิ่งสิ่งแวดล้อม ไปนับกันเลยจ้าอันนี้เพิ่นก็สิมี
กูมาเงินแค่บัน
หมอลำมา
อ้าวขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร
สมโภชจ้าเพื่อน
อ่ะเสียงเสียง
็ว
ๆหมอลำ
เสียง
ไปอยู่คนละห้องไปบ่ถือห้องสิพ่อฉันติ
เดือนเพ็ญอำนวยพร
แล้วจะไปอยู่ห้องไหนเธอ
ดึงภาพเข้ามาเลยจ้า
ดับจิต
อ่าประชาชนกับมาเบิ่งหลายจ้าอยู่แถวนี้
สั่นตัว
หน้าหมอแหม
ว่าแม่งผู้ไทยสงฆ์เนี่ยแล้วไม่ค่อยใกล้กันว่าซุมพลบุรีมันไกลโพด
เนี่ยจ้า หมอลำเป็นที่ชื่นชอบของอีสานบ้านเฮา
เมื่อนี้อากาศดี
เบิ่ง
ว่าหันสิออกนอกพื้นที่จะไปใส่มาใส่ยากแต่น้ำผ้าอยู่
เจดีย์ไปพร้อม สลับไปกับเบิ่งเวทีหมอลำเลยจ้า
ไปใส่มาใส่ก็ยากแต่ว่าพระอยู่หีเมสนา
แต่มึงลองมากมึงดีกูเห็นหินอย่างมากกูจะเปิดไฟอะไรฝังเห็นหมดเลย
เนี่ยจ้าเพื่อนๆเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ สวยงามอลังการแห้งหลาย
แม่
เป็นศิลปะ
ไม่เห็นเธอ
เมื่อนี้เขาออกนอกพื้นที่
คล้ายๆของอินเดียโบราณ
อืม
ให้รับมอบหมายมาตรวจดูแลสุขภาพยายสีมาหอดเนี้ยแล้วแล้วเดี๋ยวนี้อืม
นี่จานเพื่อน
คือมันมีคนอยู่เหรอเธอ
เอาเดี๋ยวพอมีกันล็อกอื่นตอนนี้จะเป็นที่ยัง
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเวียนดูรอบๆจ้า
ยายสี
อืม
เอ๊ะ
เนี่ยจ้าเพื่อนๆสิ่งแวดล้อมเพื่อนจ้า
เข้าใจตาเฮียนอยู่ที่
ไม่ใช่สี
ทรงระฆังคว่ำ
อาจจะมันสีอยู่คือจังหีในสินแต่บัดนี้
เอิ้นคอยพ้นเหรอวะต้องเอิ้นแห้งๆยายสี
เอิ้นยังไง
นี่จ้าเพื่อนๆ
ยายสี อีสี
จากหลักคุณหมอมาตาใส่กับโรงพยาบาลอนามัยใส่กะว่า
สวยงามอลังการ
มาตาผู้ไทยสงฆ์
พุทธสงฆ์
เออ
โอ้ยไปกะหลูอยู่ดอกพุทธสงฆ์
นี่จ้า อ้อมไปเรื่อยๆ
พยาบาลกับว่าได้การแต่งตัวก็จะเหียนโพดดอก
คุณยายพ่อเข้าใจการแต่งตัวนี่ครับ
สวยงามอลังการ
มันเป็นกระโปรงที่ใส่สันสันนี่ใส่ใส่สันตามอายุราชการยิ่งอายุเยอะราชการเยอะก็ต้องใส่สันสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยจ้าเพื่อนๆ
ยายก็เข้าใจค่ะ
อายุเหตุการณ์โดนก็ต้องใส่สันไปเรื่อย คุณยายคิดว่ามาขอขอแล้วก็เหรียญอย่างพ่อ
คล้ายๆจากเนปาล
ยาย ไม่ใช่มันพวกแข็งแรงได้ออกนอกพื้นที่
ก็สิมีพระพุทธรูปประจำทั้งสี่ทิศ
ยังไงยาย
ขององค์มหาเจดีย์นี่จ้า
ทางขวาเด้
มีพระพุทธรูปสี่ทิศขององค์เจดีย์
ตอนแรกนี่เป็นคนพยานวันนี้เกิดขึ้นเลยเห็นอยู่
สวยงามอลังการ เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ
ว่าภาพจะไม่แน่นี่แต่นอก
เมื่อย ไปใส่แน่กะลากับเมื่อย
เออ
ยังบ่สนาคำว่ามีอีสองหรอก
เป็นคนอายุเยอะแล้วไปอย่างที่เห็นโตแบบนี้
เหมือนกับไปค้าขายธรรมดาแหละค่ะ
มันว่าเป็นค้าขายที่อสมต้องรายงานมาผลการตรวจ
ปัดเนี่ยไม่ได้ปัญญาสื่อกินอยู่
อันนี้ก็จะเป็นที่ย่อส่วนนะจ๊ะเพื่อนสถานที่ย่อส่วนของเพื่อน
เอ้ยเรามาแพ้
มันคนราคาคุณยายหมายถึงน้ำตาลสูง
สวยงาม
ความดันร้อยเก้าสิบ
รักก็ตาย
ก็สิเป็นตลกของ
ตั้งแต่คนได้ทำนี่ก็ยังไปมาหากินลำบาก
เดือนเพ็ญอำนวยพรจ้ะเพื่อเอามาให้ประชาชนแถวนี้ได้
จะมาจะดูได้เสียจังได้
ผ่อนคลายกัน อีกบ่ดนก็จะถึงฤดู
มันบ่ฮอด
มันมีโอกาสรักษาได้อยู่คุณยาย
เกี่ยวข้าวแล้วจ้า การที่ทำให้คลายเครียดหรืออารมณ์
รักษาแบบไหนคุณหมอ
ว่าถ้ากินยาตามหมอสั่งหรือว่าคุณยายบ่มีเวลาให้ลูกให้หลานจัดยาให้กินตามหมอสั่งมีโอกาสหายอยู่ครับมันก็เริ่มต้น
ดี ก็สิเป็น รอยยิ้ม ของผู้คนทั่วไปทั่วโลกอะไรจ้าเพื่อนๆ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ
ถ้าลูกตหลานบ่มีดอกเวลาจะจัดยาให้แม่
อันนี้ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของ
เอาจะได้วาง
อ่าหมอลำ
ลูกเต้าไปใส่ละยายจะได้วางสั้น
อีสานบ้านเฮา เป็นการเว้าตลก
มีลูกผู้เดียวกับว่าเป็นศาสตร์เป็นเส้นได้เมียมามันกะอาใจเมีย
เว้าตลกไปก็สิมีคำ หยาบเพราะก็บ่ถือกันจ้าเพื่อนๆเพราะว่าเขาสิฮู้กันดีว่าการตลกนี่สิเว้า
มีแนวกินปีนไก่มันก็ให้คนกินมีแม่มันกินจะปาดแก้ว
แบบว่าเกี่ยวกับ เรื่อง เพศเรื่อง
เอาว่าอยู่เดี๋ยวนี้ลูกได้ว่าไปทำมาหากินเลยสิว่าสอน
ตลกเรื่องมีการเถียงด่ากันแต่เขาก็บ่เครียดให้กันเพราะว่ามันเป็น
บอกค่ะคุณหมอ
ก็ดูได้เลย
ศิลปะแขนงหนึ่งของการแสดงของหมอลำ
เอามาสาดตัวแต่มันลูกหมาคักๆเนี่ย
ซึ่งสิฮู้โดยอัตโนมัติจ้าเพื่อนๆว่า
ลูกย้ายเนี่ย
การแสดงแบบนี้นี่บ่แม่นเป็นสิ่งที่หยาบคายแต่ว่าสิ
ลูกยายนี่แหละยายขาย
ขายผัก
เป็นแบบคล้ายๆชีวิต
ขายผัก
คือผักมีพือใบผักหัวน้ำเฮา
จริงๆของประชาชน ภาคอีสานบ้านเฮาให้เห็นว่า
ยายขายที่ไหนครับนี่
เฮ้อ
ม่วน
ขายจังไหน
ขายธรรมดาในบ้านเฮานี่ละกำละสิบเนี่ย
ขบขัน แทรก เรื่องเกี่ยวกับ ทางเพศทางเรื่อง
เออ
จ้า
ต่างๆ ตลกด่าเถียงกันเพราะว่าเป็นชีวิตจริงๆ
กำละสิบ
จ้า
จ้า
เออสามกำจักบาทละยาย
บ่ได้เมค
สามกำสี่สิบค่ะ
ห้าร้อย
โอ้หาเลยจ้า
ข้างหน้า
ขาย
ฉันเป็นคนสปอร์ตฉันเป็นคนมาคุ้ม
เวทีก็เต็มไปด้วยประชาชนที่มาในงาน
อ่อนช้อนได้หาลอย
มื้อนี้จ้าถึงเป็นที่รู้กัน
เดี๋ยวนึงกับก็ได้หอดปานนี้
บ้าน
ขอบคุณคุณหมอหน้าตาดียังบ่พอใจดีอีกตั้งหาก
วัด โรงเรียนเป็นบวร ตอนนี้ก็ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
มันถูกเก้งแถวนี้แม่มันถูกเก้งขัดแถวบ้านตากุด
ทางวัดเพิ่นได้จัด ขึ้นเกี่ยวกับ
แม่นบ่
บ่ต้องห่วงดอก
อ่า
เอาไปเลยค่ะแขนหอดขาดพุ่นละ
เรื่องของ ความศรัทธาของบุญนิยม
บ่ยากฉันเมาเบิดตั้งแต่ที่ตัวเอา
มา
ก็ได้มีหมอลำมาให้
ได้บ่นี่ห้าร้อยบ่ยาย
จ้าหาลอยเอามา
ประชาชนแถวนี้เพิ่นได้เบิ่งจ้า
ฉันได้มาสี่สิบวันฉันค้างไว้สี่ร้อยหกสิบเด้อ
มื้อนี้ก็ช่วงตลกช่วงแสดงของเดือนเพ็ญอำนวยพร
หาลอย
จ้า
ให้สี่สิบ
ทางหน้าก็สิมีการ
ค้างไว้สี่ร้อยหกสิบ
ค้าขายเส้นเป็นอาหาร
จะให้ย้ายยังไง
เขาโอนให้ก็ได้
ฮะ
รถเข็นผลไม้ปิ้ง
โอ้ยเขาโอนให้ดอก
เอาเลขบัญชีมา
ไก่
จะย่านกันหลาย
แหนม
เลข
ตางๆ
หลาย่
บัญชีสิ
นานาจ้าเพื่อนๆ
กันเก้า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 
ปกติมีได้เข้ามาขายเกี่ยวกับการเลี้ยงชีพในการดำรงชีวิต
มาแพทย์
ต่างคนก็ต่างมา
เอาไปมาดี ย้ายแล้วเนี่ยมันโอนมันว่าถึงแล้วเนี่ย
ด้วยเหตุผลต่างกัน แต่สิ่งนั้นก็มีรอยยิ้ม
เสียงไปอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เจเล่ มานี่
จ้าเพื่อนๆตอนนี้คนก็หลายหลายจ้าเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยจ้านี่
นี่กู
ประชาชนที่มาเบิ่งแถวนี้จ้าเพื่อนๆ
กูมีดอกเว้ย มึงอย่าว่าไงปะนั้น นะมึงอยากได้ของน้ำกูมึงก็มาจังซี่มึงก็จะกราบกูทุกเทือมือนี่เป็นมือสุดท้ายของมึงมึงมาเคี่ยมตายอย่างเดียว กูสิอุ้มมึง
ยายยาย
มาจากไหนอีคุณตี
ยายหาปัญหาอยากจะติดการติดแกงลูกยาย
ลูกมึงเป็นหนี้กู
นี่
หลายอีกต่างหากมึงจะใส่มาใส่
น่าน่า ไปแล้ว
กู ยกยอดให้ ทุ่มไปตายอยู่นี่ส้มตัว มึงอย่า มึงอย่าแสดงมึงอย่าแสดงจับตามเฮา คุ้มค่าลงทุนเธอนี่ <laughs> เมียครับ
การกราบสวัสดีพี่น้องแฟนๆ
เจอกันในคลิปใหม่ได้จ้าเพื่อนๆ
พี่น้องชาวบ้านม่วงน้อยพี่น้องบ้านกระคุณเป็นอย่างสูงมหาวิษณุกันตาจารี
สวัสดีจ้า